กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิ่งน่ารู้ของมนุษย์นะครับวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับผม เป็นราชาเพลง Rock and Roll นะครับที่ สหรัฐอเมริกานะครับชายผู้นี้มีชื่อว่า Elvis Presley นะครับผม ในยุคกลางทศวรรษที่ห้าสิบขณะที่อเมริกันชนกำลังรับฟังเพลงในรูปแบบเดิมๆอยู่นะครับผมก็มีหนุ่มน้อยหน้าตาคมเข้มและมีเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ปรากฏตัวขึ้นมากลางสายธารแห่งดนตรีอเมริกันพร้อมกับนำเสนอดนตรีในรูปแบบใหม่ซึ่งภายในเวลาอันรวดเร็วนะชายหนุ่มผู้นี้ก็มีนามว่า Elvis Presley สามารถครองใจหนุ่มสาวอเมริกันได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เอลวิส อารอน เพสลีย์นั่นก็คือชื่อเต็มของเอลวิสนะครับผมเกิดเมื่อวันที่แปดมกราคมคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้านะฮะที่เมืองทูปิโลมลรัฐมิสซิสซิปปีนะครับพ่อของพ่อของเอลวิสเนี่ยชื่อว่าเวอร์นอนเพสลีย์นะครับส่วนแม่ของเอลวิสนี่จะชื่อว่าแกรดีเพสลีย์นะครับเอลวิสมีพี่ชายฝาแฝดคนหนึ่งชื่อว่าเจสซีนะฮะแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่พี่ชายฝาแฝดของเขาเสียชีวิตลงนะฮะตอนคลอดออกมาได้เพียงแค่สามสิบห้านาทีเท่านั้น ถึงแม้ว่าครอบครัวของเอลวิสจะค่อนข้างยากจนนะครับแต่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเช่นกัน พ่อและแม่ของเอลวิสมักจะพาเขาไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะครับผมทำให้เอลวิสได้ซึมซับถึงดนตรีอันไพเราะภายในโบสถ์ตั้งแต่เด็กและทำให้เขาเป็นผู้รักในเสียงเพลงเมื่อเติบโตขึ้นนะครับ เมื่อเอลวิสอายุได้ประมาณสิบขวบนะครับผมเขาได้เข้าร่วมโครงการประกวดร้องเพลงนะฮะซึ่งเพลงที่เขาประกวดในโครงการนั้นก็คือ Old Shep นะครับซึ่งเป็นเพลงของนักร้องที่ชื่อว่า Red Foley ในวันนั้นเอลวิสแต่งตัวด้วยชุดคาวบอยนะฮะและยืนอยู่บนเก้าอี้เนื่องจากว่าไมโครโฟนสูงกว่าตัวเขาซะอีกนะครับผม ถึงแม้ว่าการประกวดในวันนั้นนะครับเอลวิสก็ได้แค่ที่ห้านะครับผมแต่ก็ถือว่าเขาทำได้ดีมากแล้วสำหรับการเพลงประกวดครั้งแรกในชีวิตนะครับผมในเวลาต่อมาเอลวิสได้รับกีตาร์ตัวเล็กเป็นของขวัญวันเกิดนะครับแม้ว่าในใจลึกๆแล้วเขาปรารถนาที่จะได้จักรยานหรือของเล่นอย่างอื่นก็ตามนะครับเมื่อเอลวิสได้รับกีตาร์เป็นของวันเกิดเขาได้เรียนกีตาร์กับคนที่โบสถ์นะครับผมเอลวิสชอบเล่นกีตาร์มากครับโดยเขาจะนำไปเล่นที่โรงเรียนในเวลาพักกลางวันนะฮะความสามารถของเอลวิสทำให้เพื่อนของเขาคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องชายของผู้จัดรายการวิทยุเกี่ยวกับกีตาร์พาเขาไปพบกับพี่ชายของเขานะครับเพื่อให้เอลวิสได้เรียนรู้เทคนิคการเล่นกีตาร์ซึ่งเอลวิสก็สามารถเล่นกีตาร์ได้เป็นอย่างดีนะฮะจนกระทั่งได้แสดงในรายการถึงสองครั้งแม้ผู้ฟังจะไม่ได้เห็นใบหน้าของเอลวิสแต่ก็ถือว่าเอลวิสแสดงดนตรีสาธารณชนเป็นครั้งแรกนะครับผม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับผมครอบครัวของเอลวิสย้ายไปอยู่ที่เมมฟิสนะครับเอลวิสได้สมัครเข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมฮูมส์โดยที่เขายังคงเล่นดนตรีอย่างต่อเนื่องและตั้งและได้ตั้งวงเล็กๆขึ้นมานะครับกับเพื่อนร่วมชั้นอีกสามคนถึงแม้ว่าเอลวิสจะมีพรสวรรค์ทางดนตรีแต่เมื่อเขาเรียนวิชาดนตรีในโรงเรียนนะครับผม เขากลับถูกครูผู้สอนตำหนิว่าไม่เหมาะที่จะเป็นนักดนตรีครับ นอกจากการเล่นดนตรีแล้วเอลวิสยังทำงานพิเศษเป็นคนเดินตั๋วในโรงภาพยนตร์อีกด้วยนะครับผม แม้ว่าเอลวิสจะเริ่มเป็นหนุ่มแล้วก็ตามแต่เขาก็ยังเป็นคนที่รักแม่มากเช่นกันนะฮะจนกระทั่งเขาถูกเพื่อนๆล้อเลียนว่าเป็นเด็กติดแม่นะครับผม การเป็นเด็กติดแม่นี่ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเสียหายนะครับผม การติดแม่เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม รักแม่เข้าไว้นะครับ ด้วยความที่เอลวิสเป็นคนรักแม่มากนะครับ เขาจึงอัดแผ่นเสียงและมอบให้แม่ของเขาเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ โดยเพลงที่เขาร้องก็คือ My Happiness และ That's When Your Heartache Begin นะครับผม เมื่อผู้จัดการของห้องอัดเสียงแห่งนี้ซึ่งก็คือแซมฟิลิปนะครับแห่งห้องอัด Sun Record ได้ยินเสียงของเอลวิสนะก็รู้สึกพอใจในน้ำเสียงของเด็กหนุ่มคนนี้เป็นอย่างมากนะครับผม และพยายามจะปั้นเอลวิสขึ้นมาเป็นศิลปินคนใหม่ของวงการเพลงอเมริกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ในช่วงแรกก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะครับผมเพราะยังไม่มีแนวเพลงที่เหมาะสมกับเอลวิส ดังนั้นแล้วเนี่ยเอลวิสจึงต้องทำงานเป็นคนขับรถบรรทุกไปก่อนนะครับผมเพื่อหาเลี้ยงชีพนะฮะแต่แล้ววันหนึ่งเมื่อเอลวิสได้ร้องเพลง That's Alright ให้กับแซมฟิลิปฟังนะครับผู้จัดการห้องบันทึกเสียงคนนี้ก็รู้สึกชอบใจในน้ำเสียงและลีลาของเอลวิสมากนะครับผม เนื่องจากว่าเขากำลังมองหาคนผิวขาวที่มีน้ำเสียงและลีลาการร้องเพลงเหมือนกับคนผิวสีอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วเพลงนี้ของเอลวิสจึงได้รับการเผยแพร่ในสถานีวิทยุนะครับ ซึ่งเมื่อเพลงจบก็มีผู้ส่งคำถามเข้ามาในสถานีวิทยุว่าผู้ร้องเพลงนี้เป็นคนผิวสีหรือไม่นะครับ เหมือนว่าประมาณว่า เออคนผิวสีหรือเปล่าทำไมเสียงดีจังเลยอะไรประมาณนี้มั้งฮะ เมื่อเพลง That's Alright ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับผมจากอเมริกันชนวัยหนุ่มสาวนะครับเอลวิสก็ได้ออกแผ่นเสียงนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผมโดยเป็นแผ่นประเภทซิงเกิลนะครับด้านหน้าเป็นเพลง That's Alright ส่วนด้านหลังเป็นเพลง Blue Moon of Kentucky นะสมัยก่อนเขาจะเป็นแผ่นเสียงนะครับเป็นแผ่นกลมๆนะฮะถ้าเด็กสมัยใหม่ก็คือไม่ไม่ไม่เคยผมก็ยังไม่ทันเลยนะ เมื่อเอลวิสมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะครับเขาจึงได้รับเชิญให้ไปออกอากาศในรายการโทรทัศน์เป็นครั้งแรกนะครับผมแต่ไม่ได้บอกนะครับว่า รายการไหนนะครับผมด้วยความประหม่าของเอลวิสนะครับทำให้เขาสั่นขาสั่นในขณะร้องเพลงนะครับผมซึ่งการแสดงอาการเช่นนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าสาธารณชนไม่ใช่สิ่งที่นักร้องหรือนักแสดงสมควรปฏิบัตินะครับผมแต่ในเวลาต่อมาสิ่งนี้กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเอลวิสไปซะงั้นนะฮะเนื่องจากว่าเป็นสิ่งใหม่ในวงการดนตรีขณะนั้นเลยทีเดียวเนี่ยเสียงกรี๊ดกราดของสาวๆที่ดังตอบรับการสั่นหรือเขย่าขาของเอลวิสเนี่ยทำให้เขามั่นใจว่าเขาได้ครองใจผู้ชมของเขาไปซะแล้วนะครับผม นอกจากเอลวิสจะมีน้ำเสียงและลีลาการเต้นที่เป็นแบบฉบับของเขาแล้วนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนจุดขายให้กับตัวของเขาก็คือความหล่อเหลาและรอยยิ้มที่มุมปากโอ้โห เสียงดีเต้นเก่งหล่ออีกต่างหากโอ้โห ในที่สุดเมื่อเอลวิสกลายเป็นนักร้องชื่อดังของวงการเพลงอเมริกันค่ายเพลง อาร์ ซี เอ Record นะครับก็สนใจที่จะทำร่วมทำธุรกิจกับเอลวิสด้วยนะครับผมก็คือเอลวิสเนี่ยออกแผ่นเสียงกับ Sun Record ดังที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะฮะแต่ค่ายเพลง อาร์ ซี เอ เนี่ยพยายามจะทำธุรกิจกับเอลวิสเนี่ยโดยเสนอเงินจำนวน สี่หมื่น เหรียญสหรัฐให้กับ Sun Record นะครับเพื่อยกเลิกสัญญาระหว่างเอลวิสกับค่ายเพลงแห่งนี้ดังนั้นแล้วเอลวิสจึงได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ อาร์ ซี เอ นะครับ เพลงแรกที่เอลวิสร้องให้กับ อาร์ ซี เอ ก็คือเพลง Heartbreak Hotel นะครับผมและต่อจากนั้นก็คือเพลง Hound Dog นะครับ H O U N D D O G นะครับซึ่งก็ประสบผลสำเร็จอย่างงดงามเลยทีเดียวลองไปเปิดฟังกันดูได้นะครับด้วยน้ำเสียงและลีลาการเต้นของเขาที่ฉีกกฎเกมเดิมออกไปจนกระทั่งได้เขาได้รับฉายานามว่าโยกและคลึง <laughs> อันนี้จริงๆหรือ Elvis the Pelvis นะครับผมถ้าเป็นตามภาษาอังกฤษนะ โอเคถึงแม้ว่าชาวอเมริกันหนุ่มสาวจะคลั่งไคล้ในผลงานของเอลวิสเป็นอย่างมากนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันเอลวิสก็ถูกนักวิจารณ์เพลงรุ่นเก่าและบรรดาพ่อแม่ของหนุ่มสาวอเมริกันที่ต่อต้านว่าลีลาการเต้นของเอลวิสเนี่ยย่อหย่อนต่อศีลธรรมนะครับเนื่องจากว่าเป็นการยั่วยวนทางเพศนะครับผม นอกจากเอลวิสจะถูกต่อต้านจากกลุ่มบุคคลดังกล่าวแล้วนะทางสถานีโทรทัศน์บางสถานียังถ่ายทอดภาพการแสดงของเขาโดยหลีกเลี่ยงที่จะถ่ายภาพของเขาตั้งแต่เอวลงไปเนื่องจากว่าไม่ต้องการเผยแพร่ภาพการเต้นนะครับผม ส่วนนักจัดรายการวิทยุบางท่านก็ได้ทำลายแผ่นเสียงเพลงของเอลวิสอีกด้วยนะครับผมด้วยแรงต่อต้านทางด้านลบนี้เองนะก็ทำให้เอลวิสต้องร้องเพลงโดยยืนนิ่งๆนะครับผมอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่เมื่อกระแสความนิยมในตัวของเอลวิสมีมากกว่าการต่อต้านนะครับผมดังนั้นแล้วเขาจึงกลับมาร้องเพลงพร้อมกับการเต้นในลีลาเดิมนะครับผม เนี่ยครับการเป็นตัวเรานะครับอะไรที่มันเป็นตัวเราเราก็ต้องทำเนี่ยถ้ามันถ้ามันได้รับความนิยมนะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับชีวิต โอเคเราไปต่อกันเลยดีกว่า นอกจากเอลวิสจะมีชื่อเสียงในฐานะนักร้องอันดับหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับผมเขายังได้แสดงภาพยนตร์ด้วยนะครับผมโดยภาพยนตร์เรื่องแรกของเอลวิสก็คือ Love Me Tender นะครับซึ่งได้รับความสำเร็จด้วยดีนะฮะจนกระทั่งมีเรื่องอื่นๆตามออกมาอีกเยอะแยะนะฮะแต่ในขณะที่เอลวิสกำลังเป็นดาวเด่นของวงการนะครับเขาก็ได้รับหมายเกณฑ์ทหารจาก ทางกองทัพนะครับผม ซึ่งในตอนแรกที่เอลวิสได้รับจดหมายนี้นะครับผมเขาก็คิดในใจว่าอาชีพของเขาคงจบสิ้นลงแล้วนะครับเนื่องจากว่าการที่ต้องไปประจำการในกองทัพเป็นเวลานานย่อมทำให้ชื่อเสียงของเขาลดลงนะครับพร้อมกับแฟนเพลงก็คงจะลืมเขาไปด้วยนะครับแต่ด้วยความฉลาดของผู้จัดการส่วนตัวของเอลวิสเนี่ยซึ่งก็คือผู้พันปาร์เกอร์หรือชื่อว่าทอมปาร์เกอร์นั่นเอง นะครับทำให้เอลวิสยังคงยืดหยัดยืนหยัดนะฮะอยู่ในวงการเพลงได้กล่าวคือผู้พันปาร์เกอร์ได้จัดการให้เอลวิสบันทึกเสียงเพลงต่างๆเอาไว้ล่วงหน้านะครับผมและในขณะที่เขาไปทำหน้าที่รับใช้ชาตินะฮะทางทีมงานก็จะค่อยๆเผยแพร่เพลงเหล่านั้นออกมาในรูปแบบแผ่นซิงเกิลนะครับซึ่งนอกจากแผนการนี้ของผู้พันปาร์เกอร์จะประสบผลสำเร็จแล้วนะครับการเกณฑ์ทหารของเอลวิสกลับทำให้ชื่อเสียงของเขาเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับผม กล่าวคือก็คือเอลวิสเนี่ยต้องไปประจำการในประเทศเยอรมันตะวันตกนะครับมีแฟนเพลงของเขาไปรอต้อนรับเป็นจำนวนมากเลยนะครับผม การที่เอลวิสต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สร้างภาพยนตร์เขียนบทให้เอลวิสแสดงภาพยนตร์เรื่อง จี ไอ Blue นะครับในเวลาต่อมานะฮะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้มีเค้าโครงเกี่ยวกับนายทหารอเมริกันที่ถูกส่งไปประจำการในประเทศเยอรมันตะวันตกนะฮะและได้พบรักกับสาวเยอรมันนะฮะผมถึงแม้ว่าเอลวิสจะแสดงภาพยนตร์ไว้หลายเรื่องก็ตามนะแต่ภาพยนตร์เหล่านั้นก็ไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ดีทุกเรื่องนะครับโดยสิ่งที่ผู้ชมคาดหวังว่าจะได้จากชมจากภาพยนตร์ของเอลวิสก็คือการได้รับฟังเพลงใหม่ๆที่เอลวิสร้องเอาไว้ในภาพยนตร์นะฮะดังนั้นแล้วในขณะที่เอลวิสกำลังมุ่งมั่นในการแสดงภาพยนตร์นะฮะคู่แข่งของเขาในวงการเพลงก็เกิดขึ้นมาครับและสามารถแย่งชิงแฟนเพลงของเขาไปได้นะครับผม นั่นก็คือวง The Beatles เป็นวงที่ตำนานอีกวงหนึ่งเลยเช่นกันนะฮะ วงดนตรีร็อกจากเกาะอังกฤษนะครับอันประกอบไปด้วยชายสี่ สี่คนนะครับกลายมาเป็นขวัญใจของผู้นิยมเพลงร็อกแทนที่เอลวิสไปโดยปริยายนะฮะโดยอิทธิพลเพลงของคณะสี่เต่าทองนี้ได้ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมายังประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะครับดังนั้นเพื่อเรียกความศรัทธากลับคืนมานะครับ เอลวิสจึงกลับมาเดินสายแสดงคอนเสิร์ตอีกครั้งนะครับพร้อมกับลดบทบาทในการแสดงภาพยนตร์ลงซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จในการเรียกศรัทธาในตัวของเขากลับคืนมานะครับจาก The Beatles นะครับก็อย่างมากอย่างว่านะฮะ หายไปนานไม่ร้องเพลงไปแสดงหนัง ไอ้นี่เขาเล่นดนตรีอย่างเดียวก็โดนแย่งไปหมดนะครับผม ถึงแม้ว่าเอลวิสจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้องและนักแสดงชื่อดังนะฮะแต่ในด้านชีวิตสมรสแล้วกลับไปในทางตรงข้ามครับผมกล่าวคือเอลวิสแต่งงานกับพริสซิลล่านะครับผมเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนก็คือลิซ่ามารีเพรสลีย์นะครับผมซึ่งต่อมาก็ได้แต่งงานกับราชาเพลงป๊อปนะครับลูกสาวของเขาก็คือไมเคิลแจ็คสันนั่นเองนะฮะถึงแม้ว่าเอลวิสและพริสซิลล่าจะมีทายาทซึ่งเปรียบเสมือนโซ่ทองคล้องใจกันมานะฮะแต่ต่อมาทั้งคู่ก็หย่าร้างกันในที่สุดนะครับผม การเดินทาง แสดงคอนเสิร์ตของเอลวิสเป็นที่เป็นไปอย่างหนักประกอบไปด้วยความอ้วนที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยส่งผลให้สุขภาพของเขาแย่ลงเนี่ย จนต้องป่วยเนี่ยแล้วเข้าการรักษาในโรงพยาบาลหลายครั้งเนี่ยด้วยการป่วยเป็นโรคปอดบวมและลำไส้อักเสบนอกจากนั้นยังมีข่าวลือว่าเอลวิสใช้ยาเสพติดด้วยนะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับเอลวิส เขาจะ ไม่ใช่ช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยที่เอลวิสเนี่ยอ้วนอ้วนมากเลยนะในช่วงสุดท้ายของชีวิตเลยแล้วก็ในที่สุดครับเอลวิส อารอน เพสลีย์นะครับผมเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะด้วยอาการหัวใจวายเนี่ยความตายของเอลวิสทำให้แฟนเพลงทั่วโลกพร้อมใจกันไว้อาลัยให้กับราชาเพลงร็อกผู้นี้ นะครับผมแต่ Elvis Presley นี่มีปริศนาความตายของเขาด้วยนะครับผมมีผู้ตั้งข้อสงสัยว่า Elvis Presley เนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจริงๆนะครับเป็นข้อสงสัยอย่างหนึ่งเนี่ยแต่ด้วยความเบื่อหน่ายต่อการใช้ชีวิตอันวุ่นวายในวงการบันเทิงนะครับทำให้เขาตัดสินใจหายตัวออกไปปลีกตัวออกไปในวงการนี้นะโดยสิ่งหนึ่งที่เอลวิสได้ตั้งใจทิ้งเป็นปริศนาเอาไว้ก็คือการสลักชื่อบนป้ายหลุมศพของเขานะครับซึ่งแฟนเพลงหลายคนกล่าวไว้ว่าเอลวิสตั้งใจที่จะสลักชื่อกลางของเขาให้ผิดนะครับเพื่อเป็นการส่งสัญญาณไปยังบรรดาแฟนเพลงของเขาว่าศพที่นอนอยู่ในหลุมศพนั้นไม่ใช่ตัวเขานะฮะ แล้วก็ชื่อกลางของเอลวิสก็คืออารอนนะฮะซึ่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็เขียนว่า A R O N นะครับ นะครับแต่บนหลุมศพกลับเขียนโดยใช้ตัว A สองตัวนะนั่นก็คือ A A R O N นะก็อ่านได้อ่านได้เช่นกันนะครับอารอน ส่วนศพที่นอนอยู่ในโลงก็คือหุ่นขี้ผึ้งนะครับผมเนื่องจากว่ามีผู้ที่เข้าร่วมในงานศพคนหนึ่งพบว่า มีเหงื่อซึมออกมาจากใบหน้าของเอลวิสซึ่งถ้าเป็นศพจริงๆก็ไม่มีเหงื่อซึมออกมาแต่หากเป็นหุ่นขี้ผึ้งเมื่อโดนความร้อนจากแสงไฟก็มักจะมีน้ำซึมออกมานะ นอกจากนั้นยังมีข่าวว่ามี คนพบเอลวิสตามสถานที่ต่างๆอีกด้วยนะผมหลายที่ด้วยหลายที่เลยเนี่ยปริศนาที่เอลวิสทิ้งเอาไว้เนี่ยเป็นความจริงหรือไม่ก็ตามเนี่ยก็คงต้องแล้วแต่ท่านวิจารณญาณของแต่ละคนนะวิจารณญาณนะครับผม ถึงแม้ว่าราชันแห่งเพลงร็อกคนนี้จะเสียชีวิตไปแล้วแต่บทเพลงของเขาก็ยังคงอยู่ในโลกนี้ต่อไปนะครับเพื่อมอบความบันเทิงให้กับผู้ได้รับฟังตลอดไปนะครับผม ก็ขอจบการ เล่าประวัติของ Elvis Presley ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็น่าจะจุใจ เกี่ยวกับคนที่ชอบ Elvis Presley หรือว่าชอบฟังเพลงอะไรเกี่ยวกับเขานะครับผมก็หาข้อมูลมาได้แค่นี้ใครมีคำถามอยากจะถามหรือว่าเป็นปริศนาหรือว่าอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องเรานะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้ปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมตรงไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ด้านใต้ล่างนี้นะครับผม แล้วในตอนหน้าจะมาพบเจอกับใครอีก เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับในครั้งหน้านะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปอื่น หรือว่าคลิปต่อๆไปนะครับ กด Subscribe ครับ เพื่อรับฟังข่าวสารข้อมูลนะ เวลาคลิปออกมาใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครเลยนะครับ สำหรับวันนี้สิ่งน่ารู้ของมนุษย์ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ